คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่ได้สนับสนุนให้คนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
แม่หลิวพารวยนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ มารับชมรับฟังนะคะ ก่อนจะรับชมรับฟังฝากคำเตือนทางช่องนะคะ ทางช่องทำคลิปขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการเตือนนะคะ ทางช่องทำคลิปขึ้นมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ตัวเลขแนวทางเนาะจ้ะลาวพัฒนาวันที่ 19 พฤศจิกายนนะคะ ก็ได้มาแล้วเนาะจ้ะนะคะทำแล้วนะคะ สูตรลาวพัฒนา วันที่ 19 นะคะ คือวันศุกร์เนาะจ้ะ เด่น 2 เด่น 1 วิ่ง 5 นะคะ เด่น 2 เด่น 1 วิ่ง 5 เรามาดูคู่เลยนะคะ 2 1 2 3 2 4 2 6 2 8 นะคะ จับคู่ก็จะมีอีก 14 นะคะ 15 นะคะ 56 57 นะคะ แล้วก็จะมี 54 47 46 67 นะคะ เบิ้ลมา ถ้าเบิ้ลมาก็จะ 11 22 77 นะคะ เลขอยู่ตารางนี่เด้อพี่น้องจ้าจับได้นะคะ จับตารางในตารางได้นะคะ ถ้าบ่มักให้พี่หลิวจับก็จับเองนะคะ ตัวเลข 3 ตัวตรงก็มีนะคะ 226 212 215 นะคะ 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 ขอบคุณที่มารับชมนะคะ ขอให้ เฮงๆรวยๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ <coughs> ร่ำรวยมีโชคมีลาภนะคะ ทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่หลิวพารวยด้วยนะคะ ขอบคุณที่มารับชมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะคะ สวัสดีค่ะ